ทีนี้ลงมาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับคณะศึกษาดูงานการบริการขออภัยครับการบริหารและพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับหลักสูตรความมั่นคงศึกษารุ่นที่ 4 เยือนศอ.บต.รับฟังแนวทางการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ที่ห้องประชุมปัญจเพชรศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นายศรัทธาคชพลายุกรองเลขาธิการศอ.บต.พร้อมด้วยนายนันทพงศ์สุวรรณรัตน์ผู้ช่วยเลขาธิการศอ.บต.และผู้อำนวยการสำนักกองตลอดจนเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้หลักสูตรความมั่นคงศึกษาระดับต้นรุ่นที่ 4 นำโดยนายรัชกร นภาพรพิพัฒน์รองเลขาธิการ ขออภัยครับรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ความมั่นคงและแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงในระดับพื้นที่ภายใต้กรอบนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้และทิศทางการพัฒนาพื้นที่ครับโดยนายศรัทธาคชพรายุกกล่าวว่าการได้มารับฟังข้อมูลของสวต.ในครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองและขับเคลื่อนงานในหน้าที่เพราะทุกงานมีความเชื่อมโยงกันหมดนะครับที่สำคัญไม่เพียงแต่แก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นแต่ยังเป็นการแก้ปัญหาของประเทศอีกด้วยครับ
สำหรับการศึกษาดูงานการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้หลักสูตรความมั่นคงศึกษาจัดขึ้นโดยสถาบันความมั่นคงศึกษาสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติมุ่งเน้นการพัฒนาองค์ความรู้และประสบการณ์ซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรที่มีผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนักวิชาการและหน่วยงานจากต่างประเทศเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้เรียนและผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้รวมทั้งเกิดการสร้างเครือข่ายเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนงานด้านความมั่นคงของประเทศต่อไปด้วยค่ะ